รายการต่อไปนี้อาจมีภาพเขียงหรือเนื้อหมู กรุณาเตรียมแนวกินแล้วค่อยดู
สวัสดีครับ อันนี้หลอดน้อยนะครับอันนี้หลอดน้อย
หลอดน้อยครับหลอดน้อย
อืมนอนนี่นะครับ
อย่าเฮ็ด
มึงชื่ออย่างมึงชื่ออย่าง
หลอดน้อย
นี่นะครับ หลอดนะ อ่ะ เออ
เท่านั้นแล้วหันนะ
เขาคำคมเนี่ยเขาขอคำคมเนี่ย คำคมเนี่ย
มีดแหล้ว
เป็นมีด
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสันโดดพาเลาะหากิน
สวัสดีครับ มาพบกับรายการมื้อบ่อยาก ต้มเป็ด อันนี้หลอดน้อยนะครับอันนี้หลอดน้อย เออต้องต้นทานนะครับหลอดน้อยเดี๋ยวพ่อไปเบิ่งหลอดไง หลอดไง ครับอืมหลอดไงนะครับ
หลอดน้อยครับหลอดน้อย
เออหลอดนี้หลอดไง
หลอดน้อยโอ้ยหลอดใหญ่ญี่ปุ่น
นะครับหลอดน้อย
สวัสดีครับ เอ้ยยี่หยังนี่ เอาบอกว่ามึงยี่หยังนี่
ไอ้ชี
บอกบอกเอิญเด้อปลั๊กไฟใหม่กูแน่
อืมนอนนี่นะครับ
อย่าเฮ็ด
ต่อไป มึงชื่ออย่างมึงชื่ออย่าง
หลอดน้อย
หลอดน้อยนะครับ โอ้ยคอยนี้บอกกันบุญยิน ลุกได้กันนี่ เออตอนนี้ครับแบบนี้ นี่นะครับ มีคำคมบ่ผู้ไหนมีคำคมบ่ มีคำคมบ่ ฮะ มีมีคำคมบ่คำคมหลอดไหม อ่าคำคมคำคมต้มเป็ดไหม คำคมเป็ดไหม
ผมก็เป่า อยากอมก็เป่า
เออ
อยากเมาก็ลิน
เออ เออ
เท่านั้นแล้วหันนะ
เอาคำคมเนี่ยเขาขอคำคมเนี่ยคำคมเนี่ย
มีดแหล้ว
เป็นมีดจัด
แมงบ่
บอกแต่ต้นหลังไฟไฟไง
อะไร
กูบอกให้ไปเอาปลั๊กไฟกับสายขาดมา
มึงไปเอามึงไปเอา
บัวมึงเฮียนมันไง
มันเหตุการณ์ให้งานอยู่นี่
มึงนี้นี่
มึงสิกินยามไหน
จะลงเอง
เออมึงมาลกให้มันไปเอา
ไป
ไป
บอกตั้งแต่บ้านในโลกคนเป็ดโคตรแมง
ขอขอขอคำคมหลอดเนี่ย
ใครเนี่ยจะยามไปเอายาบ้าแล้วมาสูบ
เอ้ยมึงนี่เนาะ
โคตรแมง
เออ
แม่นมาล่ะแม่นของกูว่าบ่ นี่ใส่เฮียสิลูก
คนเมามีสิทธิ์บ้างไหม
ของเราแบบนั้นยังไม่หัก ยังมือมือดีก็ได้
เอา เอารายการบ่คือบ่อยากมันจะบ่
อยู่แบบว่าดื้ออยาก
เออ
เดี๋ยวไปเขาเขาเฟี้ยไหมเขาเฟี้ย
ในบ้านเฮามันก็มีซ้ำนี่ล่ะ
ทำไหน ทำนี่
ซ้ำนี่ล่ะซ้ำเห็นนี่ล่ะ
ทำนี่
มันกลับของอะไรวะ
แมงใส่เทียนไฟ
นี่ใส่เทียสิไป
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ดูลกจะให้บักอมขั้ว บักอมขั้วดีสุดแล้ว
บ่เชื่อลองบอกให้มันไปเอาเบิ้ง เอ้ยไปเอามาเนี่ยสองอันสิไว้ขนาด
ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทเท่านั้นบ่
อันอันนี้บ่บ่บ่ความจริงบ่นี่
บอกความจริงครับ
บ่ อันนี้ความภายในใจนั่น
คือหนีป่าเนาะ
แมน หลายเทื่อหลายพี่
บ่
ใส่แมงเทียนลูก
ขอขอคำคมปิด
แกบ
นี่หยังเกี่ยว
แกบไงเป็ด
คำคมปิดเนี่ยคำคมปิด
กินแล้วก็ขี่
ยัง กินแล้วก็ขี้ยัง
เออกินแล้วก็ขี่ก็เป็ดนี่
อืม
นี่บอกครับผม ไม่คมเลย
มาไหมครับ
โคตรฟื้นอ่ะ
อันนี้สายอ้วนนะครับย่างอ้วนนะ
ยูทูบเบอร์กูบัด
โอ้คนดังมานี่จับจับจะของอีหลีวะ
โอ้ยอย่าว่าเราโถ่ไอ้พ่นทิมอยู่หลังบ้านน่ะ โอ้ย เอาไอ้บ่นั่น
สันโดดโปรดักชั่น